ยกเซตกันดั้ม PC สเปคเทพจาก ASUS สวัสดีทุกๆคนครับ พบกับผมตั้นใต้โต๊ะกอมครับ วันนี้เรามาอยู่กับเซตกันดั้ม PC สเปคเทพจาก ASUS นะครับ บอกเลยว่าเซตนี้กันดั้มเน้นๆแน่นอนนะครับ เพราะว่าเซตนี้ทั้งเซตนะครับ มองดูแว็บเดียวก็รู้ว่านี่คือกันดั้มมาพร้อมกับลวดลาย RX78 พร้อมกับเคสตัวใหญ่ๆนะครับ ด้านบนเคสนี่เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ มาพร้อมกับหูหิ้วที่เป็นแถบสายแข็งแรงทนทานหิ้วเคสได้ทั้งเครื่องนะครับ พร้อมกับลวดลายกันดั้มแถบสีน้ำเงินสวยงามเลยทีเดียวนะครับ และภายในเคสเรามองดูเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ มองเห็นลวดลาย detail รายละเอียดเกี่ยวกับกันดั้มต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตัวนี้เป็นการ์ดจอ ASUS TUF Gaming GeForce RTX 3080 Ti รุ่น 3 พัดลมนะครับ และในส่วนด้านบนครับ มาพร้อมกับชุดน้ำ ROG Strix LC 360 Gundam Edition น้ำปิด 3 ตอน ลวดลายกันดั้ม RX 78 สวยงามเลยทีเดียวนะครับ และที่โดดเด่นเลยคือ ตัวปั๊มน้ำเป็นรูปหัวกันดั้มด้วยนะครับ ส่วน CPU ที่เราใช้ครับ เป็น Intel Core i5 12600K รุ่นใหม่ล่าสุด Intel Gen 12 นะครับ มาพร้อมกับ RAM Corsair Vengeance DDR5 32 GB ตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ และในส่วนของตัว SSD ครับ Kingston Fury 1 TB M.2 NVMe และอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ นอกจากเคสกันดั้มชุดน้ำกันดั้มแล้ว ยังมี Power Supply กันดั้ม ROG Strix 850G Gundam Edition อยู่ภายในมองเห็นสวยงามดูปุ๊บรู้ปั๊บกันดั้มแน่นอนมีไฟ RGB นะครับ และสุดท้ายครับกับเมนบอร์ด ROG Strix Z690E Gaming Wi-Fi ตัวนี้เป็นเมนบอร์ดรุ่นใหม่ล่าสุดครับ มาพร้อมกับ Socket LGA 1700 รองรับ Intel Gen 12 นะครับ รวมถึง RAM DDR5 ด้วย และที่สำคัญคือมาพร้อมกับ Q Release ครับ เป็นปุ่มกดช่วยปลดการ์ดจอแบบง่ายๆ รวมไปถึงคือ Hyper M2 ของ ROG นะครับ ช่วยให้รองรับ M2 ความเร็วสูงได้นั่นเอง และเรื่องการติดตั้งนี่ก็ไม่ต้องห่วงเลยครับ มี Q Latch นะครับ ช่วยในการถอดใส่ M2 โดยไม่ต้องใช้ไขควงด้วยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าฟีเจอร์มาครบครัน รองรับได้ทุกการเล่นเกมและการทำงานนะครับ USB หรือว่าพอร์ต PC ต่างๆเนี่ยให้มาเพียบแน่นอน นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นเซตกันดั้มที่จัดสุดจัดเต็มทุกอย่างทั้งความสวยงามและก็สเปคภายในนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูเรื่องการทดสอบกันเลยครับ มาดูสเปคเครื่องจากโปรแกรม CPU Z กันก่อนนะครับ CPU เป็น Intel Core i5 12600K ตัวนี้ Alder Lake รุ่นใหม่ล่าสุดครับ 10 นาโนเมตร 6 บวก 4 core เป็น 16 thread นะครับ ไม่ต้องแปลกใจตัวนี้มี P core และก็ E core รวมกันได้เป็น 16 thread นั่นเองนะครับ ความเร็วณตอนนี้อยู่ที่ 5.0 GHz นะครับ ถือว่าแรงมาก ๆ เลยทีเดียว เมนบอร์ดครับเป็น ROG Strix Z690E Gaming Wi-Fi รองรับ PCI Express 5.0 แล้ว แรมตัวนี้ DDR5 ครับ 32 GB bus 5,200 MHz นะครับ เป็นของ Corsair Vengeance นั่นเอง ส่วนการ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX 3080 Ti TUF Gaming นะครับ และในส่วนของ RAM ครับ DDR5 นี่พลาดไม่ได้เลยเรื่องความแรงนะครับ ความเร็ว read ความเร็ว write ครับอยู่ที่ 70,000 เมกะไบต์ per second เลยนะครับ ส่วนความเร็วในการ copy อยู่ที่ 69,280 เมกะไบต์ per second และค่า latency อยู่ที่ 81.3 nanosecond เท่านั้นนะครับ ถือว่าแรงสมกับความเป็น DDR5 แน่นอน และถัดมาครับกับการทดสอบ 3DMark Time Spy นะครับทำคะแนนรวมได้ที่ 18,444 คะแนนกับการ์ดจอ RTX 3080 Ti นะครับ ถือว่าแรงทะลุโลกมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ และต่อไปเราไปดูเรื่องการทดสอบการเล่นเกมเลยดีกว่าครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันในเกม Battlefield 5 นะครับผมเกมนี้ผมปรับสเปคสุดหมดทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็น DirectX 12 DXR เปิดนะครับ รวมถึงกราฟิก Ultra เลย ที่ความละเอียดระดับ Full HD นะครับแต่ไม่ต้องห่วงครับ เราปรับกราฟิกสูงขนาดนี้ แต่ว่า frame rate ที่ทำได้ครับ ทะลุเกิน 140 เฟรมอย่างแน่นอน frame rate ที่ทำได้ก็ขณะเล่นเนี่ยเท่าที่ผมดูนะอยู่ที่ประมาณไม่ต่ำกว่า 160 ถึง 200 เฟรมนะครับถึง 200 เฟรมขึ้นอยู่กับฉากขึ้นอยู่กับช่วงไงนะ อย่างฉากนี้เกาะ Wake Island ครับ frame rate ก็จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 160 เฟรมกันเลยทีเดียวนะฮะ ก็จะตายบ่อยๆหน่อยรถถังยิงตายนะครับ ไม่เป็นไรนะ เล่นกันต่อได้สำหรับ frame rate ที่ทำได้นะครับ อยู่ในช่วงประมาณ 160 นะครับ อาจจะมี drop บ้างช่วง 130 เป็นช่วงๆนะครับ ในกรณีที่เรามาพื้นที่ใหม่โหลดฉากใหม่ frame rate จะ drop เป็นธรรมดา แต่ว่าเมื่อ frame rate นิ่งเสถียรแล้วนะครับ จะอยู่ในช่วงประมาณ 160 ถึง 180 fps นะครับ ขึ้นอยู่กับฉากขึ้นอยู่กับช่วงด้วย แต่ขณะเล่นบอกเลยว่าลื่นไหลหัวแตกครับ frame rate เนี่ยสูงมากๆ แล้วก็ภาพเนียนตามาก ใครจับคู่กับหน้าจอ gaming 144 Hz เนี่ยบอกเลยว่าสบายๆแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเจอระเบิดเจอรถถังปืนใหญ่ยิงกันตูมตามตูมตามนะครับ และในส่วนของอุณหภูมิครับ CPU อุณหภูมิอยู่ในช่วงประมาณ 80-90 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิการ์ดจออยู่ในช่วงประมาณ 61 องศาเซลเซียสนะครับ ก็ถือว่าอุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ ซึ่งการเล่นเกมโดยรวมนะครับ บอกเลยว่าทำได้ดีมากนะครับ ใครที่จะเล่นเกมแนว Triple A เกมกินสเปคมากๆ หรือว่าเกมที่ต้องการไหลลื่นในการเล่นนะครับ สเปคนี้บอกเลยว่าไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับสเปคกันดั้มของเราในวันนี้ครับ บอกเลยว่าเรื่องการเล่นเกมนี่ไม่ใช่ปัญหาครับ อย่างที่ทดสอบไปคือเกม Battlefield 5 เล่นได้ลื่นถึง 200 fps ใครจะปรับเป็น 4K 2K 144 Hz 240 Hz เกมจะหนักแค่ไหนก็เล่นได้หายห่วงอย่างแน่นอนนะครับ สเปคแรงขนาดนี้การทำงานอย่างอื่นก็ไม่ว่าจะเป็นตัดต่อวิดีโอ การทำงาน 3D Render กราฟิกต่างๆ ทำได้ฉลุยแน่นอน และสุดท้ายนี้ใครสนใจอยากจะประกอบคอมนะครับ มาประกอบกันได้ที่ www.jib.co.th นะครับ หรือว่าจะสั่งซื้อสินค้า IT ประกอบคอมต่างๆ ก็มาได้ที่ร้าน JIB ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ และวันนี้ผมตั้นแต่ทุกคอมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดติดตาม subscribe JIB Channel ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ